สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมทศกัณฐ์นะฮะและเรากำลังอยู่กันในเกม Infestation หรือเกม War Z นั่นเองเซิร์ฟไทยแท้ๆนะครับไม่ใช่เซิร์ฟเถื่อน ก็ไม่ต้องถามนะฮะว่าซื้อเกมที่ไหนเกมนี้เป็นเกมโหลดฟรีนะครับผมสามารถเข้าไปโหลดได้ที่เว็บอะไรสักอย่างนี่แหละเดี๋ยวผมจะฝากเอาไว้ใต้ลิงก์แล้วกันใต้คลิป video นะก็ สามารถเข้าไปโหลดกันได้นะครับผมเป็นเกมเป็นเกมฟรีนะสามารถโหลดมาเล่นได้ฟรีไม่ต้องเสียตังค์ซื้อใน Steam นะก็คือมีบริษัทเขาได้ลิขสิทธิ์มาเปิดให้บริการนะก็สำหรับวันนี้ก็มีโอกาสได้เข้ามาทำคลิป video กัน คือวันนี้ผมจะมาแนะนำในเรื่องของสิ่งที่เรียกว่า safe zone นะ safe zone บางคนเนี่ยผู้เล่นเก่าอาจจะรู้หมดแล้วแหละแต่ว่าผู้เล่นใหม่บางคนอาจจะยังไม่รู้นะฮะ สำหรับ safe zone คืออะไร safe zone คือจุดปลอดภัยนะตามชื่อของมันเลยใน safe zone สังเกตที่มุมขวาด้านล่างของเรานะฮะเอ้ยไม่ใช่มุมซ้ายมุมซ้ายด้านล่างของเราจะเห็นที่ตัวละครเนี่ยจะมีโล่แล้วก็มีเครื่องหมายพยาบาลอยู่สีฟ้านะครับคือตัวนี้เนี่ยมันหมายความว่าไม่ว่าจะมี damage อะไรก็ตามนะจะไม่สามารถทำอะไรเราได้เลยถ้าเราก้าวเข้าสู่ safe zone เมื่อไหร่ตัวละครเราปลอดภัยทันทีเมื่อนั้นเลยนะฮะ ทีนี้สำหรับ safe zone เนี่ยฮะ ผมอยากจะบอกพวกคุณว่าถ้าเราไม่ได้มาเก็บของจะแค่มาซื้อของอย่างเดียวถ้าสมมุติว่าจะมาซื้อของอย่างเดียวแค่คุณก้าวเข้ามาใน safe zone ปุ๊บคุณกดเอานะฮะกดออกไปปุ๊บไปหน้าเกมเราจะสามารถซื้อของได้เลยโดยที่ไม่ต้องเดินเข้ามาถึงข้างในเมืองเพื่อมาซื้อของในร้านนะครับใน safe zone จะมีสิ่งสำคัญอยู่สองสิ่งนะก็คือในเรื่องของ ตู้เซฟและร้านค้านะถ้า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 เรามาแค่จะซื้อของในร้านค้าผมแนะนำว่าแค่คุณเหยียบเข้า safe zone คุณกดออกออกจากเกมไปเนี่ยแล้วก็ไปซื้อของข้างหน้าเอาก็ได้นะโดยที่ไม่ต้องเป็นต้องเสียเวลาเดินเข้ามาถึงข้างในอันนี้ก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆนะครับผมส่วนถ้าใครที่จะเข้ามาเพื่อทำการฝากของด้วยก็เดินเข้ามาเถอะ อ่าก็เดินเข้ามาใน safe zone เออต้องบอกก่อนว่าใน safe zone จะไม่มีใครสามารถทำอะไรคุณได้เลยนะไม่ว่าคุณจะยืนอยู่ในจุดไหนก็ตามของใน safe zone ถ้ามีคนยิงเข้ามาไม่เป็นอะไรนะถึงแม้มันจะโดนร่างกายของเราแต่เลือดก็จะไม่ลดนะแล้วก็ที่สำคัญ เรื่องอาหารและน้ำพยายามดูให้ดีด้วยเพราะว่าถ้าอาหารและน้ำหมดเลือดมันก็ลดจนหมดเหมือนกันนะฮะไม่ใช่ว่าคุณอยู่ safe zone แล้วคุณจะปลอดภัยขนาดนั้นมันก็ไม่ขนาดนั้น
หลุดหลุด
ก็เป็นว่า อ้าวมายาลาบหลุดไปซะแล้ว ก็เป็นว่าตอนนี้ผมมาอยู่ในเซฟนะครับเป็นตู้เซฟความสำคัญของตู้เซฟคืออะไรความสำคัญของตู้เซฟคือการที่คุณเอาของปืน item ต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะเราสามารถเก็บมาจากการเล่นและก็นำมาฝากได้การฝากปืนมีความสำคัญอย่างไรการฝากปืนมีความสำคัญตรงที่ว่าคุณสามารถนำปืน หยิบไปเล่นได้เลยตอนที่คุณเกิดมาใหม่ เกิดมาใหม่พร้อมกับปืนได้เลยงงแล้วสิ อธิบายยังไงดีวะก็สมมุติว่าตอนที่เราเกิดมาใหม่เนี่ยฮะเราจะมีแค่ไฟฉายหนึ่งอันหรือบางทีก็อาจจะไม่มีเลยถ้าเราตายเคยตายไปแล้วนะฮะ มันก็เป็นตัวละครเปล่าๆแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเอาปืนเอากระเป๋าเอาเกาะเอาหาเอาเหวอะไรก็ตามมาฝากไว้ที่เซฟนะฮะจะสังเกตว่าช่องเก็บของ global นะฮะมันจะมีปืนมีของมีกระสุนมีไฟฉายมีอาวุธประชิดมีอินฟราเรดมีอะไรพวกนี้ดูมี night กลางคืนมีของกินมียามีนู่นมีนี่นะ ก็ตัวละครที่เราตายไปแล้วเนี่ย เราสามารถเกิดเข้าไปใหม่พร้อมกับถือไอเทมพวกนี้ไอเทมเหล่านี้เข้าไปในเกมได้เลยนะครับผม อันนี้เป็นข้อสำคัญของ save นะฮะที่หลายคนยังไม่เข้าใจแล้วก็คนเล่นใหม่ยังไม่รู้นะ ก็รู้ซะ อีกส่วนหนึ่งนะครับผมก็คือ General Store นะฮะ มันก็คือร้านค้าดีๆนั่นเอง ร้านค้าเหมือนเวลาเราไปซื้อข้างหน้าเกมนั่นแหละนะ เวลาเราตายแล้วตัวละครไปซื้อของแล้วก็เอาเข้ามาเนี่ย วิธีการวิธีการที่เราจะซื้อของเข้ามาสมมุติว่าเราถือไปยิงเอาแม็กไปยิงในเกมเนี่ยแม็กหมดและ วิธีการที่จะออกไปซื้อแม็กมีสองอย่างนะครับหนึ่งคือตายสองคือกลับมา safe zone นะฮะการตายแล้วออกไปซื้อของสามารถทำได้นะฮะโดยการให้เพื่อนยิงหรือให้ซอมบี้ฆ่าก็ได้นะแล้วคุณก็ออกไปซื้อของมาให้เต็มแล้วก็กลับมาใหม่อะไรประมาณนั้น หรือวิธีหนึ่งที่ง่ายกว่าโดยที่คุณไม่ต้องตายและไม่ต้องเสีย สามสิบ จี ซี ในการเกิดนะฮะก็คือกลับมาที่ safe zone อาจจะเสียเวลานิดๆหน่อยๆ แต่ก็คุ้มกว่านะโดยที่เราสามารถเอาของมาฝากได้ด้วยแล้วก็ซื้อของกลับไปได้ด้วย หรือแม้แต่ว่ายาอาหารระบบเราก็สามารถมาเตรียมเสบียงได้จากการมาซื้อของที่ safe zone safe zone มีขายเหมือนกับข้างนอกทุกอย่างนะครับผมมันก็คือร้านเดียวกันนั่นแหละเราสามารถซื้อกระสุนได้ทุกรูปแบบ ยกเว้นอาวุธปืนนะไม่มีขายอาวุธประชิดสามารถมาซื้อได้ที่นี่หมดเลยมีขายทั้งหมดมีขายทุกอย่างนะครับ เกาะ เกาะหมวกกระเป๋านะมีขายหมดทุกอย่างอาหารน้ำโอ้เยอะนะอาหารที่ดีที่สุดคืออะไรอันนี้นี่เองอีอี เออมารีแบ็กนะฮะแบ็กมารี อาหารของหนูมารี มันทำให้เพิ่มน้ำและอาหารเกือบเต็มเลยนะครับผมตัวนี้ สิบ จี ซี ต่อหนึ่งชิ้นนะครับผม
ดูอาหารตรงไหนวะ
ส่วน อาหารก็ช่องที่เป็นช้อนกับส้อมไขว้กันนะฮะอ่ะก็อธิบายไปแล้วกันอันนี้ช่องแรกจะเป็นเรื่องของกระสุนนะครับเป็นอาโมของทุกๆปืนมีหมดอยู่ในนี้หมดเลยนะครับผม
อ๋อ
อ่าแล้วก็ช่องนี้เป็นช่องอาวุธประชิดนะครับที่เป็นช่องมีดช่องนี้เป็นช่องเกราะนะอาวุธชุดเกราะ ช่องต่อมาถัดมาก็จะเป็นช่องอาหารถัดมาจะเป็นช่องยานะครับยาเนี่ย คือช่องไอ้สี่ช่องแรกเนี่ยครับผมสี่ช่องแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องของยาที่ทำให้เราเพิ่มพลังชีวิตนะส่วนไอ้สองช่องนี้นะครับคือวัคซีนในกรณีที่เราติดเชื้อจากซอมบี้นะเราสามารถซื้อวัคซีนฉีดได้เลยนะที่ safe zone แล้วก็มี receive มีโล่มีอะไรก็ว่ากันไปนะอันต่อมาอันข้างหลังนี้จะเป็นอุปกรณ์แต่งปืนนะก็ไม่มีอะไรละ ก็สำหรับ safe zone นะฮะก็จบการแนะนำเพียงเท่านี้นะฮะก็คือจะมีแค่ General Store แล้วก็ ไอเขาเรียกว่าอะไรวะมันอ่านว่าอะไร well value อะ value
วอลต์
wolf wolf นะก็คือตู้เซฟนั่นแหละเราสามารถนำปืนมาฝากไว้ที่ตู้เซฟได้นะครับผมก็ ปืนของเราก็ปลอดภัยด้วยและอีกอย่างเวลาเราตายเราก็สามารถนำปืนลงกลับมาเพื่อไปล้างแค้นคนที่ยิงเราก็ได้นะฮะ ก็แนะนำไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับ safe zone นะ ก็อย่าลืมใครที่ผู้เล่นใหม่นะ ใครที่แบบหัดเล่นแล้วได้ของมาเยอะๆ กลัวว่าตัวเองจะตาย กลัวว่าตัวเองจะถูกฆ่า ผมแนะนำว่าให้คุณวิ่งกลับ safe เพื่อเอาของมาเก็บนะฮะ หรือถ้าแบบเป็นขั้น advance แล้วนะฮะ ไปไล่ยิงคนอื่นเก็บของได้ก็กลับ safe เลยนะฮะ เอาของเกียนของเขาแล้วก็มาใส่ไว้ในตู้เซฟนะฮะ ก็ทำได้เหมือนกันนะครับผม ก็สำหรับคลิป video นี้ก็ขอล่ำลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ พบกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ